อ๋อเดี๋ยวผมใส่ช้อนให้ก่อนไม่ได้ใส่ช้อนให้ค่ะ
คิวที่แปดสิบแปดค่ะ
เออแล้วก็ชาไทยแก้ว มา
เราโอเคโอเค
เอา อย่ามายุ่งกับเรา
อ่าแปดสิบเจ็ดใช่ไหมของเราโอเคครับมาให้พี่เลยเอาอะไรบ้าง
แปด มีนมสดกับใบแก้วชาเขียว
เอาบัตรคิวได้ครับ
ชาไทยไข่มุกปะ
คิวที่แปดสิบเจ็ดแล้วนมสดปั่นราดซอสสตรอเบอรี่ไหมคะใส่มุกไหม
เอาแบบชาเย็นปกติ ไม่ใส่ชีสด้วยนะ
ได้จ้ามะนาวคั้นสดใส่ไข่มุก นมสดปั่นราดซอสสตรอเบอรี่
ไม่ไม่สดก็ได้ไม่ใช่นะ
ไอ้นมสด
ของเตของกินนมสดเหรอ อ๋อพี่จะกินนมสดชาไทยเลย
ใช่ อย่าลืมหยิบบัตรคิวกันนะ
เดี๋ยว
ครับ อย่าลืมใส่ซอสให้พี่เขาพี่เขากินนมสดปั่นราดซอสสตรอเบอรี่ดูนะต้องเอาดิเอ้า ขอโทษขอโทษครับ ผิดพลาดนิดหน่อยค่ะ อ่า
อ่ะคิดหมดแล้วค่อยได้ส่งขึ้นนะคะ ศูนย์ห้า นี้ บวกยี่ห้า บวกยี่สามร้อยสองร้อยสามสิบบาท
แปดสิบเจ็ดแล้วสตรอเบอรี่
นี่เลยค่ะ อ๋อเดี๋ยวผมใส่ช้อนให้ก่อนไม่ได้ใส่ช้อนให้เลยไหมมีขนม
นี่ แล้วก็มีมะนาวคั้นสดของน้อง
คิวที่แปดสิบแปดค่ะ
คิวที่แปดแปดมาได้เลยค่ะ
แต่ไปคิวมาได้เลย
กำลังจะล้นแล้ว
ชาเขียวครีมชีส
มีแค่นี้นะเดี๋ยวหนูคิดตังค์เลยนะคะ
เขียวครีมชีสใส่มุกไหม
คิวที่แปดสิบเจ็ดค่ะคิวที่แปดสิบแปดค่ะ นี่ ครีมเค้กสตรอเบอรี่สองกระปุกเบานี้หนึ่งชิ้นชิ้นละสิบสามบาทบวกสิบสามบวกน้ำสองสี่ถุงถุงละยี่สิบนะคะ สองร้อยสามบาทจ้าอ่าเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะคิวที่แปดสิบเจ็ดขอบคุณนะคะ
ไทยแยกน้ำ
ขอบคุณ
เอาถุงมาอันนึงค่ะ
ไปแล้วพี่ก็ไปแล้ว แปดสิบแปดอันนี้แปดสิบแปด
ด้านในร้านแบบว่าแน่นมากครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศด้านในสักหน่อย ด้านหน้าร้านชามั้ยนะครับโอ้โหคึกคืนคึกคักมากๆครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะครับ